สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับ Vlog กับซ้งนะฮะ เอ๊ะชื่อรายการใหม่เป็นไงล่ะ รายการเก่ายังไม่เคลียร์เลยรายการใหม่มาอีกแล้ว วันนี้นะครับทุกท่านผมจะพาทุกท่านไปกินราเมงร้านหนึ่งที่เรียกว่าอร่อยอันดับต้นๆในชีวิตผมแล้วกัน นี่เรียกอย่างนี้เลยนะ ไม่เอาในโลกในจังหวัดไม่เอาอะไรทั้งนั้นเอาในชีวิตผมนะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินราเมงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราเมงแบบเปิดร้านเองราเมงในห้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมเนี่ยชอบกินมากๆนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยเคยไปกินหนึ่งครั้งนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ทั้งในเรื่องของร้านในเรื่องของรสชาติอาหารอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปกินร้านนี้กันเผื่อแบบบางท่านนะครับ อยากจะกินราเมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการตัดสินใจละกันนะครับ ว่าจะอยากไปกินไหมนะครับ ซึ่งร้านที่เราจะไปกินเนี่ยชื่ออีบิสึนะครับราเมงนั่นเองนะ ก็อันนี้จะเป็นสาขาที่อยู่หลังย่าโมนะครับ ผมไม่รู้ประวัติความเป็นมานะ คือเคยได้ยินว่าเมื่อก่อนเขาตั้งอยู่สักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่หลังย่าโมนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ฮะเราก็อยู่กับคนเดิมอีกแล้วฮะ มิสเตอร์อาบังแมนนะครับผม
เออ
นะ
ตังแมน
อาบังแมนนะครับ วันนี้ผมจะพาอาบังแมนไปกินด้วยอาบังแมนไม่เคยกินใช่ไหม
เคยกินอีกร้านหนึ่ง
เคยกินอีกร้านหนึ่ง
แต่ไม่รู้ชื่อร้าน
เออ แล้วเป็นไงร้านนั้นอร่อยไหมอร่อย เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยไปกินร้านนู้นนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้กินร้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับ ร้านอีบิสึเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดทั้งวันนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเปิดตอนไหนก็ได้นะ เขาจะมีเปิดเป็นรอบนะครับ อ่า นี่มีเปิดเป็นรอบนะครับ ก็เราก็สามารถคลิกเข้ามาที่เพจเขานะครับ ดูในในแต่ละวันได้เลยนะ ว่าวันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงนะครับ เนี่ยอย่างของผมก็ นี่นะครับ นี่เราดูที่หน้าเพจนะครับ ก็วันนี้นะครับเปิดนะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง อันนี้คือรอบแรกนะ แล้วก็รอบสองคือ สี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ เขาจะแจ้งไว้เลยว่าวันเสาร์อาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย เนี่ยวันนี้คือวันเสาร์เนาะนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง อันนี้คือรอบแรก รอบสองคือ สี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะครับ ร้านเนี่ยนะครับก็มีที่นั่งนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มีทั้งในโซนของที่นั่งที่เป็นแอร์ แล้วก็โซนที่นั่งข้างนอกที่เป็นแบบรับลมนะครับ ริมถนนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของที่จอดรถนะครับ ก็เรียกว่า ต้องหาจอดตามแถวย่าโมเอานะครับ ไม่ได้มีที่จอดของร้านโดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปกินเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครเอามอไซค์ไปได้ก็จะดี จะมีที่จอดเยอะ ถ้าใครเอารถยนต์ไปเนี่ยก็อาจจะไปช่วงก่อนร้านเปิดสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะหาที่จอดรถเนาะ เพราะว่าจริงๆย่าโมเนี่ยที่จอดรถมันค่อนข้างที่จะเต็มเกือบทุกวัน โดยเฉพาะถ้าวันไหนมีงานอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนั้นนะครับ ก็ ร้านเนี่ยตั้งอยู่หลังย่าโมนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Google Map ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครแบบว่าอยากจะลองไปตามลายแทงนะฮะ โอเค ประมาณนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวผมอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านตอนช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็รสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะ จะน้ำลายไหลแค่ไหน เอาไปเจอกันครับโอเคครับกำลังจะไปแล้ว
อืม
นี่ ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็น
ห้าโมง ห้า
เขาเปิดสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ใช่
ก็น่าจะพอดีแหละมั้งนะช่วงเวลานี้ เออ ไปถึงก็น่าจะได้กินเยอะ คุณอยากกินอะไรพิเศษไหม
น้ำเปล่า
ไอ้เหี้ย พาไปกินร้านราเมง สั่งน้ำเปล่า กูยังงงกับซุปราเมงเลย กูกินมาเยอะนะ แต่กูว่ากูงง แบบซุปมิโซะอะไรนะ ซุปอะไรที่เราไปกินอยู่
อืม
เดอะมอลล์ เฮ้ย เดอะมอลล์อะไรวะ
ต้มยำ
เออ ใช่ มีมิโซะมีโชยุ
อืม
มีต้มยำ
กินอันนี้กินต้มยำ
วันนี้กินต้มยำเหรอ
อืมเหมือนเดิมยาดองหลายๆร้านมีแต่ต้มยำวันนั้นไม่เหมือน
เฮ้ยแต่อันนั้นอร่อยนะ เชื่อไปกินโออิชิอ่ะ ส้มไอ้ต้มยำอันนั้นอ่ะ
อร่อยอยู่
อร่อยอร่อย แบบว่ามัน มันไม่ได้เผ็ดมากอ่ะ มันให้เด็กกินได้ เราถึงแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้
โห
คือ
ไปอยู่ที่ว่า
หน้าร้านอ่ะ จอดไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นขาวแดงปะแต่ว่ามันก็มันก็มีที่จอด แต่ว่ามันเป็นที่จอดของร้านแหละ ไอ้ข้างๆร้านนั้นมันคือร้านนมเหรอ เออ ตอนแรกอ่ะ ไม่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยว เห็นแต่ร้านนมไอ้ขาวๆเนี่ย เห็นว่ามันสไตล์แบบดูมินิมอลมินิมอลดี
ติ่มนมสด
ใช่ไหม
นู้นไม่ใช่ร้านนี้
อ๋อ
ไกล
เอาติ่มนมสดอยู่ตรงนี้เหรอ
เออนั่นน่ะที่มันมีคนนั่ง
แล้วที่มันอยู่ในซอยนู้นตรงนู้นมันคืออะไรวะ ติ่มนมสดมีกี่สาขา
อันนั้นมัน ดูดนม
อ๋อเออดูดนม
วิทยาหรือพาณิชย์วลี
ไปดูดนมวิทยาไม่ใช่ว่าอยู่ตรงข้ามบขสเหรอ
อันนี้พาณิชย์
อยู่เนี่ยพาณิชย์เหรอ
ใช่พาณิชย์
ไอที่อยู่มหาชัยอะ อะไรนะ วิทยา
ค้าก็ไม่เยอะนะ
นี่
หรือว่าคนละ
มันก็พอมีอยู่ ถึงแล้วนะครับ นี่เราก็เข้าในร้านมาแล้วนะครับ ก็ ในร้านก็จะประมาณนี้นะ
มันอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ
ก็คือเป็นโต๊ะแบบ อันนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะ เราก็นั่งได้หลายคนอยู่กัน เฮ้ยนี่เธอสวยจัง
อย่ามาแอบ
โอเคครับ ตอนนี้ก็
มากกว่าสี่หมื่นห้า
เดี๋ยว รอ นะครับ รอข้าวมา เดี๋ยวทำแบบทดสอบให้ ที่รักกัน เบยเรียก
มีมีปากกาแท่งเดียว
นั่งไม่ได้ทำแล้ว
อันนี้คือ
ก็คือร้านเนี่ย มีมีมีขนาดที่โอเคนะ แล้วก็มาเป็นครอบครัวได้นะครับ แต่ว่าที่จอดรถเราจะต้องหานะ เพราะว่า ถ้าโชคดีก็อาจจะได้จอดหน้าร้าน แต่ว่าถ้า มาช่วงแบบเย็นๆก็ที่จอดรถมันจะน้อยหน่อย นะครับ แล้วก็ข้างๆนี้เป็นร้านนมปะ เออก็ข้างๆก็มีร้านนมสมมติว่ากินราเมงเสร็จก็ไปเที่ยวร้านนมต่อได้ ก็แนะนำสำหรับคนที่แบบอยากกินราเมงแล้วก็อยากไหว้ย่าโมต่อหรือเที่ยวต่ออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามันไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มันไม่ได้เปิดแบบว่าทั้งวันนะครับ ต้องดูเช็คในเพจนะ ถ้าน้องๆหนูๆจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปก็เช็คให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ ว่าร้านวันเนี้ยเขาเปิดกี่โมง เพราะว่าแต่ละวันจะเปิดไม่เท่ากันใช่ปะแต่ละวันจะเปิดไม่เหมือนกัน บางวันเปิดรอบรอบนี้นี้ปะประมาณนั้นนะครับ ก็ให้เช็คมาก่อนจะดีกว่านะครับ แล้วก็ราคาอาหารก็ไม่แพงนะ คือถูกกว่าในห้างอ่ะ ประมาณนึงเลยนะครับ อย่างของเราเนี่ยโดนไปประมาณ
เริ่มต้นเซตหนึ่งก็แค่ร้อยต้นๆอ่ะ
เอ่อร้อยต้นๆนะครับ อย่างของเราเนี่ยสั่งไปเยอะมากนะ มีเป็นเซตสองอัน พรีเมียมเซตอีกอันนึง แล้วก็แบบกินแยกกันนึงเนี่ยหกร้อยสามสิบสองบาทนะครับ อันนี้คือกินสามคนแบบเยอะมาก
อืม
<laughs> สามคนแบบเยอะมาก ถ้ามากินครอบครัวก็บอกว่าราคาถูกกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือเราสั่งเป็นเซต มันก็เลยได้เยอะ ได้น้ำ ได้เกี๊ยวซ่า ได้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวรอดูอาหารต่อไปนะ แต่ตอนนี้ก็ เอ้ย อาหารมาแล้ว มาเร็วมาก นี่ อาหารมาแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะครับ
เสร็จแล้วพี่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอบี
อันนี้เอบิโลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เกี๊ยวซ่า อ่า เดี๋ยวให้โฟลองชิมแล้วบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้
เราเราลองเทียบแบบ
กูรอเลย
มึงมึงเคยไปกินพวกแบบว่าตามร้านอันนี้ป่ะร้านอย่างเงี้ย
เคย
ที่อื่นใช่ไหมเออลองลอง
ใช่ กูกูเคยกินของเมแฟร์มาแล้ว
ลองเทียบอย่างนั้น แล้วก็เทียบกับแบบที่เราไปกินในห้าง
กูตอบเลยได้ไหม
ว่า ตอบเลยอะไรกินก่อนสิ
กูเคยกินแล้วไง
ไม่ก็แบบว่าเดี๋ยวกินไปก่อน
ไอ้เหี้ย ใช่
อาจจะไม่เหมือนกันอาเทียบกับเทียบกันในห้าง
อ้าว
ถ้าเคยกินที่เมแฟร์แล้วก็เทียบกันในห้าง
หยิบตะเกียบมา
นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นต้มยำนะครับ นี่เป็นมิโซะ
มาชิมเลย
นะ
อร่อยอร่อย
ก็ก็ไม่ได้แย่ถูกปะมันแล้วแต่ปากคน
ไม่แย่ไม่แย่ ใช่พี่แต่ไม่แน่นะอาจจะอร่อยกว่าต้องลองชิมก่อนนะพี่รู้สึกว่าอันนี้มันเปรี้ยวกว่า
อืม
มันมันแบบมันเปรี้ยวกว่า
แล้วเส้นนะเส้นเส้นนวลกว่าไหมลองชิมเส้น
ตาเปล่าคือเล็กกว่านะ
ตาตาเปล่าคือเยอะกว่าเออถ้าพวกพวกร้านแบบเนี้ยมักจะได้เยอะกว่าพวกในห้างแน่นอนอยู่แล้ว
คือเส้นเล็กกว่า เส้นกูชอบแบบอันนั้นมากกว่า
ชอบแบบนู้นมากกว่า
แต่ว่าอันนี้ก็กินได้
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้นเล็กเนาะมันเส้นเหมือนเส้นแบบเส้นบะหมี่
ใช่ อืม
เออแต่อยู่อยู่ในในห้างมันจะเป็นเส้นใหญ่เออนะครับก็ก็ดูว่าใครใครชอบเส้นอย่างนี้ก็ก็มาลองดู
ใช่ แต่อร่อยแต่
นะครับผมอ่าปกติผมไม่กินมิโซะนะปกติกินโชยุแต่ว่าอันนี้มาลอง อืม ผมชอบอยู่นี่มากกว่า คือมิโซะอะผมไปกินอยู่ในห้างอะนะ มันรสชาติจะแบบว่า เหมือนมันสำเร็จรูปมา อันนี้ไม่ชัวร์นะเรื่องของสูตร แต่ว่าเอาที่แบบความรู้สึกการกินอะนะ ก็คือผมอะชอบ ชอบอันนี้มากกว่า แล้วก็ ลองเส้นก่อน เส้นอะผมชอบเส้นแบบเนี้ยมากกว่านะครับ คือ เส้นเส้นที่มันเป็นเส้นอุด้งใหญ่ๆอะอันนั้นก็ก็ชอบเป็นอีกสไตล์หนึ่ง แต่เส้นเล็กอันเนี้ย ก็ชอบเหมือนกัน คือมันแล้วแต่ ว่าเรากินอะไรแบบไหน ก็เหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะคือมันไม่ใช่ว่าเมียไหนแย่กว่ากันนะ แต่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าวันนั้นอยากกินแบบไหนมากกว่านะครับ เออ ก็เส้นเล็กๆเนี้ยมันก็จะเคี้ยวง่ายแล้วก็ ดูได้เยอะเหมือนที่โฟบอกแหละมันดูได้เยอะ แล้วก็พอมันเป็นแบบร้านแบบ homemade อะพวกหมูพวกปริมาณการให้มันก็ให้เยอะกว่านะครับพวกร้านใหญ่ๆร้านที่เป็นแบบในห้างอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่เครื่องปรุงต้มยำอะ อันเนี้ยได้น้อยกว่าอันนั้นอ่ะมันให้เครื่องปรุงแบบ เครื่องเทศต้มยำอ่ะเต็มจาน
อืม
มันดูน้อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
แปลก
แปด อ่ะเท่ากันให้แปดเท่ากันนะ ดูดิหมู ตายลงคลิปตอนกลางคืน อือหือ แล้วซดน้ำซุปตาม อืม
ต้องชอบกินทุกอย่าง
กินไหม เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เอ๊ะมันเขียนเป็นเซตอะมันไม่ได้เขียนว่าคืออะไร
ไม่มีชื่อ
เหมือนคั่วกลิ้ง
แต่เขาบอกว่าข้างบนน่ะมันเป็นหมู กับ อะไรพริกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
เอออ่ะลองชิม
แต่อันนี้หน้าตาเหมือนผัดผัดดองเลยอะ
ให้โฟชิมดิเขากินเผ็ดไม่ได้
เออมันต้องเผ็ดแน่เลยอะ
โฟลองชิมดู เนี่ย มันเป็นราเมงใช่ปะ
อืมเหมือนละเหมือนราเมงแห้งอะ
ข้างล่างเป็นเส้น ข้างล่างเป็นเส้น
แต่หมูน่าจะเผ็ด
อ่ะลอง
หล่นอะ ไม่ใช่คั่วกลิ้ง
ดูสิก็รู้ละ
หรือว่ามันต้องคลุกให้เข้ากัน
Holy shit
เออตรงกัน
มียุงด้วย ตอนก่อนจะคลุกอ่ะตรงเส้นมันจะมีเหมือนครีมสีขาวๆอ่ะ
อืม
แต่พอกินอ่ะ เหมือนกะทิอ่ะ
ให้แปลก
ให้แปลก
ชิมไหมมันไม่ได้เด็ดขนาดนั้น
ไม่เอา
มันจะเป็นมันๆแล้วก็มีกลิ่นกลิ่นเหมือนกะทิอ่ะ
อืม ใช่ใช่ มันถั่วเลย
เออเออใช่ใช่ใช่เหมือนถั่ว
ลองชิมดิ
อืมถ้าเป็นกะทิอ่ะ
ไม่ชอบกะทิเหรอ
ชอบแต่ว่าถ้าเป็นกลิ่นกะทิขนาดนั้นคือไม่ชอบ
มันกินเหมือนถั่ว
ก็มันจะกินขนาดนั้นกินมันถั่ว ลองดู
ลองชิมดู
เอา
อืม ถั่ว
เออ ถั่วถั่วจัดเลยอ่ะ ก็อร่อยนะแต่มันก็เป็นแปลกๆอ่ะปลาแรมปลาแรมหน่อย
มันเหมือนขนมหวานอะ
นมหวาน
อะไรเขาเรียกว่าถั่วป๊าบหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้คือใครสนใจก็ นะครับติดตามเพจได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ อ่าลิงก์ Google Map ไปให้นะครับเผื่อใครอยากจะมาลองกินย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันเปิดเป็นรอบนะครับให้เช็คที่หน้าเพจดีๆก่อนที่จะมาแล้วก็ ที่จอดรถเนี่ยถ้าเอารถยนต์มานะครับมันจะจอดยากนิดนึงอาจจะต้อง เอ่อมาก่อนเวลาเปิดหน่อยนะครับช่วงเย็นเนี่ยรถจะเยอะก็ให้หาที่จอดมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาโอเคมีที่จอดได้นะครับหน้าร้านเนี่ยจอดไม่ค่อยได้แล้วก็ ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับใครจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอะไรอย่างงี้ก็มาได้นะผมว่าราคาครอบครัวกำลังดีเลยก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายดีแต่ว่ามันจะเฉพาะทางราเมงหน่อยนะครับมันจะไม่ได้เหมือนในห้างที่แบบเขามีอย่างอื่นแบบหลากหลายเลยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ vlog ในวันนี้นะ vlog กระซ้ง นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รับชมด้วยนะครับก็ใครชอบคลิปอย่างนี้ฮะฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ